วัสดีค่ะ พามาดูต้อยติ่ง บางคน อาจจะยังไม่รู้สรรพคุณของต้อยติ่ง ต้อยติ่งนั้นมีสรรพคุณมากมายนะคะ จะขอพูด เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะพูดถึงสรรพคุณ แต่จะพูดบางส่วนเท่านั้นนะคะ เพราะว่า จำสรรพคุณทั้งหมดไม่ได้ ลองไป search ดูในอินเทอร์เน็ตนะคะว่ามีสรรพคุณอะไรบ้าง ลักษณะมันดูง่ายมากเนี่ยคือคือต้อยติ่งเนี่ย ถ้าหากยังไม่เห็น ลูกต้อยติ่งเนี่ย บางคนจะรู้ว่าเป็นต้อยติ่งก็เมื่อได้เห็นเม็ดแบบนี้ก่อน ถึงจะรู้ว่านี่คือต้อยติ่ง แต่เนี่ยค่ะ เห็นใบแบบเนี้ย มันจะเป็นต้อยติ่งเนี่ยค่ะ ใบลักษณะแบบเนี้ยคือต้อยติ่ง แล้วก็จะมีดอกสีม่วงนะคะ ลักษณะดอกจะเป็นแบบนี้ นี่คือต้อยติ่งไทย นี่คือต้อยติ่งไทย ช่วงที่ต้อยติ่งยังไม่มีลูก มีแต่ดอกเนี่ยมันจะสวยมากๆ เสียดายที่มาไม่เจอต้อยติ่งตรงบริเวณนี้ในช่วงที่เขามีดอก นี่นะคะ ดอกจะมีสีม่วง จากนั้นเมื่อดอกร่วงก็จะมีเม็ด เม็ดอ่อนๆก็จะมีเม็ดสีเขียว ส่วนเม็ดแก่จะ มีฝักเป็นสีดำๆแบบนี้ค่ะ เด็กๆชอบเก็บ ต้อยติ่งเนี่ยไปแช่น้ำ เก็บแล้วก็เอาไปสมัยก่อนเนี่ยเอาไปใส่ในกะลา เอาน้ำใส่ในกะลา แล้วก็ โยนต้อยติ่งลงในกะลานั้น น้ำมันก็จะทำให้ เปลือกหุ้มเม็ดต้อยติ่งเนี่ยแตก เม็ดต้อยติ่งก็จะกระเด็นกระเด็นออกมา นั่นแหละค่ะ จะพูดถึงประโยชน์อันแรกก่อนนะคะ คือ เมล็ดของต้อยติ่งเนี่ย ในสมัยโบราณเขาใช้ พอกใช้คำว่าพอกนะคะ บริเวณที่เป็นฝี เขาก็จะใช้เม็ดต้อยติ่งเนี่ยค่ะ พอกตรงจุดนั้น สรรพคุณ ของเขาก็คือ จะช่วย จะช่วย ดูด หัวฝีน่ะออกมา แล้วบางคนเนี่ยเวลาเขาเป็นแผล นะคะ เขาก็จะเอาเม็ดต้อยติ่งเนี่ยค่ะ ไป บางคนก็อาจจะ พรมน้ำสักหน่อยนึง บางคนก็ไม่ต้องพรมน้ำเลยคือ ต้องเลือกจุดที่สะอาดจริงๆนะคะ แล้วก็เอาไปแปะแผลสดนั่นนะคะ จะช่วยสมานแผลแต่ต้องให้ สะอาดนะคะ ไม่งั้นแล้วมันจะทำให้แผลอักเสบ ส่วนสรรพคุณอื่นๆ สรรพคุณอื่นๆนั้นลองไปค้นดูเนี่ยต้องขอโทษจริงๆ จำไม่ได้นะคะ พอเดินมาเจอต้อยติ่งเยอะแบบนี้ ก็เลยบอกโอ้โห เดี๋ยวต้องทำคลิปแล้วแหละ นี่นะคะ ส่วนรากของต้อยติ่ง ไม่รู้ว่าจะถอนให้ดูได้ไหม เพราะว่าดินมันแข็ง อยากจะถอนได้จังเลย ดินดินมันแข็ง ถ้า ถ้าดินมันไม่แข็งเนี่ยมันถอนได้จริงๆนะคะ หาสักจุดหนึ่งที่พอจะถอนได้ เมื่อกี้ลองแล้วมันถอนไม่ได้ค่ะ มัน ดินมันมันแข็งมาก นี่ เมล็ด เดี๋ยวลองสิ ลองถอนต้นนี้ ว่าจะ ให้ โอ้ยไม่ได้ค่ะ ถอนอีกก็เสียดาย เนี่ยค่ะ มันถอนไม่ขึ้น ทำไง แล้วมันไม่มีเสียมด้วย รปภ.ก็ไม่มีเสียม ลองอีกสักต้นสิ เผื่อจะ ถอนให้ดูได้ โอ้ดินแข็ง โอ้โห แข็งโป๊กเลย มันมีอยู่จุดหนึ่งเขาขึ้นบนทราย แต่จำไม่ได้ค่ะว่าอยู่ตรงจุดไหน ตรงนี้สิ เผื่อจะถอนขึ้นเนี่ยค่ะ ถอนขึ้นหน่อยนะ ไม่ได้ ดูรู้เลยค่ะ โอ้โห เสียดายมากเลยอ่ะ อยากให้เห็นหัว คล้ายหัวโสมเลยค่ะ แน่ มีแมวด้วยนะ มันไม่มีเสียม ตรงนี้ก็ไม่น่าจะได้ ไม่ได้ มันขาด ค่ะ มันขาด แล้วก็จะเก็บเม็ดต้อยติ่ง นี่ ค่ะ มันถอนไม่ขึ้น ถอนไม่ขึ้นเลย แล้วไม่มีใครมีเสียม ถ้ามี แหลมๆอะไรแหลมๆก็ได้ค่ะ ขุด ขุดแล้วก็งัด มันก็จะเห็นหัวของต้อยติ่ง ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ขอบคุณจริงๆ ไปดู วันนี้จะเก็บเม็ดต้อยติ่ง เก็บเม็ดต้อยติ่งไปปลูก มีโสม เนี่ยค่ะ โสมไทย ไม่มีแล้ว ส่วนตรงจุดที่อยู่ที่ทราย จำจุดไม่ได้นะน่ะเกิดอยู่บนกองทรายเลยค่ะ ตรงนั้นถอนได้แน่ อันนี้ผักโขม ผักโขมนี่เม็ดแก่แล้วค่ะ เอาไปปลูกได้เลย นี่ต้อยติ่งดอกนี้ ต้นนี้ยังมีดอกอยู่ นี่ นี่ค่ะ มีดอก ได้ยินเสียงไหมคะ อ๋อไม่ใช่ นึกว่าเป็นเสียงเม็ดต้อยติ่งแตก แตกแล้วเขาก็หล่นลงในนี้แล้วก็เกิดเยอะแบบเนี้ย ครั้งต่อไปก็จะมาดูต้อยติ่งตรงจุดนี้ อืม เอ๊ะแปลกใจมากนี่ดอกเขาจะเป็นสีม่วงหรือสีขาวเนี่ย แต่ต้อยติ่งแบบเนี้ยส่วนมากแล้วดอกจะจะมีสีม่วงนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ไหนๆลองลองดูต้นนี้อีกสิ ลองดูสิถอนได้ไหมไม่ได้โอ้ยไม่ไม่ได้ดูสิ ดูสิ มันขาด ถอนไม่ได้เลย ที่ถอนถอนนั้นเดี๋ยวเม็ดที่มันแตกมันก็งอกขึ้นมามาอีกในปีต่อไปมันก็จะเยอะแบบนี้ค่ะ ฮ่าเสียงนกกาเหว่า ขอบคุณมากๆนะคะ ลองไปค้นหาสรรพคุณของต้อยติ่งในอินเทอร์เน็ต สรรพคุณต้อยติ่งเนี่ย เป็นตัวยามีตัวยาดีหลายตัวเลยค่ะถ้าที่ว่างมีที่ว่างๆนะคะอย่าลืมหาต้อยติ่งมาปลูกมันปลูกง่ายมาก อย่างน้อยเอาไว้ใช้เวลาเรามีแผลเออแต่ทุกวันเนี้ย ทุกวันนี้มันมียาสมัยใหม่คนเราก็ไม่นึกถึงประโยชน์ของต้อยติ่งเท่าไหร่นักขอบคุณอีกครั้งหนึ่งไว้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ